ก่อนที่ไปชมคลิปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อให้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆกันไปด้วยนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Transformer Prime เป็นเกมโบราณโบราณซึ่งมันก็หลายปีมาแล้วเนาะไม่ได้โบราณขนาดนั้น วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Transformer Prime กัน part ที่ 3 ซึ่งเราเล่นไป2 3 EP แรกเอ้ย part ที่ 4ดิพูดผิด ผมไม่ค่อยจำอะไรไม่ค่อยได้ ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปกดเนื้อเรื่องต่อไปที่เราจะได้เล่นเป็น Bumblebee ดู spoil มาแล้วไง หมายถึงเล่นแค่ด่านนี้ด่านเดียว เล่นถึงด่านนี้ผมก็เลิกเล่นไปเลย
Bumblebee? Bumblebee? There you are! Finally! Are you okay? I may be able to hack those restraints. Just hold on.
ด่านนี้ผมเล่นถึงด่านนี้แหละ แล้วก็เลิกเล่นไปเพราะขี้เกียจเล่นเยอะ <laughs> ไม่ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่นเกมพวกเนื้อเรื่องบ่อยนัก เบาหน่อยเบาหน่อย
B, I found the elevator. Come over here.
นึกว่าจะเป็น กล่องเพิ่มเลือด
I think we can use it to get out of here. Come on!
เป็นกล่องอะไรไม่รู้เป็นโอ้รู้แล้วรู้แล้วโอเครับใจเราไป ไปรถบ๊อบบี้โคตรเท่ อุ้ยเหมือนมันไม่ให้เราไปง่ายๆเว้ย
Alert! The Autobots escaped! Keep that trigger pulled, B. Let him have it.
โอ้ โดน ถีบ ไม่โดน เรียบร้อย
Charge up your gun, B. It'll do more damage.
กูรู้ตั้ง นานแล้ว ไม่โดน คอมโบมันใช้ยากมากเลยในมือถือเนี่ย เอากดข้ามทำไมนะโอ้ กดผิด ไป นั่นเราไปสบายสบายเลยนะ ไม่ให้หนีไปง่ายๆสินะไม่ให้หนีไป ง่ายๆชื่อว่าอย่าลืมตัวนี้ อ้าวเว้ย คอมโบในมือถือมันใช้ยากยากเนี่ย โอเคไปต่อ
The Autobots heading for the elevator.
เฮ้ยย่า ถีบ โอ๊ย โอ้ กูจะ ถีบทั้งคู่เลยถีบไปสองตัว คอมโบไว้ไม่โดน เออโคตรแหลกเลย โอ้โอ้โอ้ย อย่าให้ไม่ไหวนะ อย่าให้ไม่ไหวโอ้ย ไม่ไหวแล้วนะโอ้ จะแปลงร่างทำไม เนี่ยเออ โคตรแหลกเลยอ่ะ เฮ้ยมีกล่องชูชีพอยู่อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอะไร โอ้ยตัวใหม่ว่ะโอ้มีการอัปเดต คอนมีการอัปเดตขอย้ำคอนมีการอัปเดต กด2ทีครั้ง ชาร์จ
Before your shield goes down.
ถีบไปตายซะ เลือดอึดกว่าเดิมแล้วเนี่ย โหเล่นทับเกาะเกือบแตกเฮ้ยอะไรอะอะไรเดี๋ยวอินจอนระเบิด ทีนี้ แค่นั้นแหละตูมเรียบร้อย ชาร์จตุ้ม ตุ้มไม่ตายซะ หมดยัง โอเค ยังไม่หมดเลย ไม่โดนอีกทีไม่โดนโอ้โห เดี๋ยวโอ้โห ไม่ไหวแล้วนะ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 ไม่ทนแล้วนะ ไม่ทนแล้วนะ ไม่ทนละไม่ทนแล้วไม่ทนแล้วไม่ทนแล้ว ไปตายซะ โอ้หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว ตุ้ม เรียบร้อยโอ้ยังเหลืออีกสองตัวเหลืออีกสองตัวในแมปมีรู้ในแมปมี จุดสีม่วงอย่าคิด ยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้โห เยอะกันไป บางที ควันมันเยอะเหลือเกิน ชนไปดิ คอมโบใช้ยากมากเลย ไม่ดี โอเคไปทางนี้ต่อ
The elevator's right above you.
ดูแล้ว ปึ๊บ โอ้เดี๋ยวก่อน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 มีของตรงนู้นของในแมป เดี๋ยวของในแมปตรงนู้นนี่ ได้มาละได้ละชิ้นหนึ่งเหลืออีกสอง ล่วงไปซะ โอ๊ยอย่ายิงอย่างนี้มันไม่ดีอ้อย อย่าให้กดอันนี้นะเก็บไว้สู้กับบอสอันเนี้ย หมดละ เรียบร้อย หาแล้วอุ้ยแป๊บขอฟาร์มก่อนโอ้ยนี่ไม่ได้เพิ่มเลือดตรงไหนจำได้ข้างล่างมีหลูมีอยู่มีนี่อยู่ที่เพิ่มเลือดเรายังไม่ได้เก็บ นี่ไงยังไม่ได้เก็บเลย ยังไม่ได้เก็บ นี่มีในจอระเบิดยิงไปหมดเลย เพิ่ม นี่เก็บให้หมด เพิ่มเลือดเติมเลือดเลือดเต็มตรงนี้ตรงนี้ คิดว่าไม่เห็นอย่าคิดว่าไม่เห็นอันนี้ทำลายได้ไหม ไม่ได้เว้ย ไป น่าจะหมดละ หมดยังไม่รู้ ไป ชึบชึบ ชึบ ชึบ เราเล่นในเรื่องนานละ ปื๊บนี่ไงลาฟโอ้เขาทำมาดีมากเลยสเกล
Bumblebee, good, you're safe. Let's take this elevator and get out of here.
โอเค
We're still underground. Listen, B, security's too tight for us to get any further. We need to disable the security system.
โอเค ไหนลาฟนี่ไงลาฟเฮ้ยเขาทำ มาดีมากเลยอะดูดิ
There's gotta be a hub somewhere on this floor.
นั่งซ่อมคอนอยู่เลย
Easy.
ชนได้ไหม ชนไม่ได้ ลิฟต์ว่ะใช้ไม่ได้ เฮ้ยลาฟเขาทำมาดีมากเลยอะ ยิงลาฟได้ไหม ยิงมากเลยหมันไส้ ไม่เป็นไร ไม่ใช่สเกลตั้งไว้นะนี่ของ อันนี้ของเดี๋ยวค่อยเก็บไว้ก่อนเลือดเรายังเต็มอยู่ เลือดเรายังเต็มร้อยมาละมาละคอนมาละ มาอีกแล้วเหรอบอย ได้นะ ได้นะ ได้โอ้โอ๊ยมากันเป็นจังหวะ ไป ไม่ค่อยกด2ทีเท่าไหร่มันจะนาน ตรงไหนตรงนู้น โอ้โคตรแหลกเลยอะถ่ายคลิปเกมแบบนี้แล้วมันแหลกมากเลย โอ้ยเดี๋ยว หลังเข้า ตูม โอ้แหลกมากเลยอ่ะ โอ้เกมโคตรแหลกเลย โอ้แหลกมากแหลกมากเดี๋ยวโคตรแหลก ไม่ใช่ ตั้งค่ายเกมลื่น ไม่ใช่นี่ออกไม่ใช่เดี๋ยว ตั้งค่าอันนั้นเริ่มใหม่อ่ะอันนี้เริ่ม เนี่ยตั้งค่า Music FSR วิดีโออันนี้อะไร ภาษาอังกฤษไม่ออกด้วย อัน C reset A โอเคโอเค หวังว่าคงจะช่วยได้นะ ช่วยได้หน่อยนึง โอ้โหแหลกมากแหลกมาก ยังแหลกเหมือนเดิมไม่ได้ช่วยเลย ลืมกดแซดอีก โอ้ยโอ้โหไม่เห็น กูมองไม่ เห็น ถีบมากูถีบกลับอ่ะ ตายยัง หมัดเดียวจอดทางไหนต่อลืมทางนี้ป่ะ
I marked some places to look on the radar.
ทางโน้นทาง โน้น
Go check them out.
พวกคอน โอ ถีบหน่อยเถอะ ขอถีบสักหมัด สักทีนึงมันไส้ไอ้นี่ก็ด้วย ขอกระโดดถีบหน่อย โอ้ไม่ยอมให้เรากระโดดถีบว่ะ โอ้ไม่ยอมให้เรากระโดดถีบว่ะท่านผู้ชม ถีบไปจะถีบเหรอ จะถีบเหรออุ้ย ยังไงวะ ไม่โดนอีก ถีบจะถีบกูเหรอ ปึ๊บ ถึงละเอา ไม่สนแล้วกดค้างเลย เรียบร้อย
B, I can't hack in because of that device in the room.
อุ้ย เหมือนรับจะบอกว่าให้เราทำลายเครื่องจักรนั่น โอเคทำลายเครื่องจักรกันนี้ได้ไหม เฮ้ย ยังไงเราสู้เราก็ได้เพิ่มมาอยู่ดี เอา อ๋อประตูเปิด
Good. There's one more to go.
เปลืองมากเลย เหลือต้องเยอะ เฮ้ย อ้าวนึกว่าจะวิ่งเร็ว โอเคเราต้องไปทางตามสีเหลืองในแมป ทางนี้ ไม่ใช่ อ้าวทางไหนอ้าวด้านนี้นี่อันนี้ โอ้โคตรแหลกเลยอะเกมถ่ายคลิปที่อะไรผมว่าเกมมันแหลกมาก ตู้มีนาจรระเบิด ตู้โอ้โห ตูม ล่อตรงนี้ล่อมาตรงนี้ นี่ล่อ ให้มันมาขับชน ระวังระวังตู้มอ๋อ โอ้โหระเบิดทีเดียวโล่เราแตกเลยเว้ย เฮ้ยเรากลับไปเอาไอ้กล่องนั่นก่อนไหมไม่ต้อง เฮ้ย นี่อะไรอะ อะไรวะ เฮ้ยจุดสีฟ้าได้แมปของ บอกแล้วยังไงเราก็ต้องได้นี้มา เลือดขอบคุณมาก ต้องการสุดๆนี่ไงของ อุ้ย เฮ้ยทำไมกดแซดแล้วมีอะไรวะ โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยว อุ้ยโอ้โห โอ้โหจุดฟาร์มของชัดๆ ขับเก็บเอาของเลย จึ๊บจึ๊บ ตรงกลางอีกนี่ คือของเต็มเลยแต่มันคืออะไรอะแลกของเหรอเอาไว้ทำอะไรวะ สามเหลี่ยมเนี้ยไม่รู้เหมือนกันเนาะเดี๋ยวเราไอ้นี่ดีกว่านี่มียาอีกกล่อง ไม่เรายังไม่ใช้เนาะเก็บไว้ก่อนเผื่อเราสู้มันยังไง แบบ เลือดใกล้หมดแล้วเราค่อยมาเอา ยิงตรงนี้ถึงได้ไหม มันเหมือนไม่เป็นไรเลย ทีบ สองตัวนี้ มันอย่างนี้มันอยู่ลับๆแล่ๆจัง ชนกันไปทั้งคู่ดิ ตูม หมดยัง หมดแล้วนะไป สองหมัดก็แตกแล้ววะ
Thanks. Now I can find the security server. I marked the location of the security server on the radar.
เราลองไม่แปลงร่างไปดีกว่าโอ้เลือดเหลือตั้งเยอะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เผื่อไว้วิ่งไปดิไว้เปิดสีเขียวแล้วมันวิ่งเร็วดีนะ ขับรถไปดีกว่า รับบอกให้เราไปทางที่ฉันบอกนายว่าห้ามไป อันนี้เหรอ เป็นประตูเหมือนประตูอีกา กระโดดชึบ ชึบ วิ กว้างขนาดนี้กูไม่ได้ง่ายๆแม่กูว่าละกูว่าละ กูว่าละกูว่าแล้วไปกันทั้งคู่ มีแค่3ตัวเองเหรอไก่วะไก่ ไม่ หา น้อย นามือหรอก ทีบ ปืบหนึ่งหมัด ถีบแม่งเลย อุ้ยอุ้ยเกือบชนละ มันเกือบมาชนแล้ว ไอ้นี่หนีว่ะ เอาสู้ตรงนี้ก่อน คอมโบใช้ยากมากเลยอ่ะ อ๋อล่วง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  ยังจะมาอีกเหรอ ยังจะมากันอีกเหรอ แค่นี้ไม่พอได้ไง หา ถีบมันไป ชนแม่งเลย โอ้โห บินหนีเหรอ บินหนีเหรอ กด A กับ B ยังไม่เต็มนี่หว่า ยังไม่เต็มหลอด ผลักแม่งเลย กดตรงนี้ ปื้ม ใครเสร็จเร็วกว่า ฮือไม่โดนอีก ยิงไม่โดนว่ะ ตายยัง ตายเถอะ ว่าแหละ ตรงนู้นด้วย อุ้ย เราจะเกือบโล่แตก ตรงนู้นก่อนดีกว่า เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง โอ๊ย อย่าถีบ ไม่ให้ ถีบ ถีบกลับเอาดิ เมื่อกี้ได้ปกคลิปแล้วกู เลือดน้อยมากเลย เสียเลือดโคตรน้อยเลยพวกคอน แตกซะไปยิงตัวข้างหลังบ้างดีกว่า โอ๊ย เฉยๆซิ เออ ตรงนั้นแหละ เฉยๆอย่างนั้นแหละ ไอ้สีเขียวเก็บไว้ก่อน ตรงนี้ ตุ้ม ป้าม หมดยัง หมดแล้วนะ เดี๋ยวเราทำลายนี้ก่อน ไว้เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะไปทำลายเดี๋ยวขอไปเก็บของก่อน นี่เดี๋ยวยายกล่องเราเก็บไปให้หมดเลยแล้วกัน เก็บไปให้หมดเลย โอ้โอ้เดี๋ยว เก็บยาไปหมดเลย หมดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเอาของก่อน น่าจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราเก็บของไปหมดเลย เพราะว่า เราน่าจะไม่ได้กลับมาห้องนี้เนาะ ดูจากสภาพแล้วเนี่ย มันเงียบมากเลย ตอนนี้เราอยู่ใน ตื้ม ยังไม่ ตุ้ม โอ้โห เรียบร้อย เฮ้ย กดผิด จะกด B โอเค เดี๋ยวเราก็ต้อง กลับ
B, I need help.
เฮ้ย เดี๋ยว
They found me. You've got to get back here fast.
They're breaking through the door! Hurry!
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 รับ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 ราฟาเอลราฟาเอลราฟาเอลเดี๋ยว ลาฟเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเสียเลือดอ่ะมันมีหลอดเลือดโอ้โหทำไม ไอ้นี่มันแน่นกว่าหนาแน่นกว่าอันที่แล้ววะ อย่าล็อกเออเปิดก็ดีแล้วเปิดดีแล้ว อะไรแหลกอย่ามาพูด อย่ามาพูด หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้ ตายซะ ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะอืมอืม อืม อืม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  ปึ้มเรียบร้อยหมดแล้วเก็บของ บอกแล้วตรงนี้ต้องกลับมา หมดยัง มาหรือไม่อีก อ๋อหมดแล้วเออมาพอดีเลย งอ ทันด้วยเว้ย
Thanks, B. You just saved my life.
อ๋อเราได้ช่วยลาฟไว้ทันเนาะ โอ้โหแม่งก็ลดอย่างแล้วเร็วอะไรเนี่ย กด C แปลงร่างเราดูแล้ว ถึงละ เฮ้ยทางออกอุ้ยรอดว่ะ
<sighs> Finally, we're back on ground level.
บอบีพูดเลยว่าซับไทยไม่ถูก
I'll hang back if you say so, B, but I think you worry too much.
เหมือนลาฟจะบอกว่าให้เราเหมือนบอบีเนี่ยจะไปดูต้นทางให้ลาฟ ต้นทางออกแล้วนะโอ้โห เดี๋ยวถ้าลาฟหนีรอดไปก็มีแค่มิโกะดิที่โดนจับไปเนาะ ถ้าลาฟไอ้นี่ไม่ใช่ถึงโอ้โหลิ้นพันหมดละถ้าลาฟเนี่ยโดนจับไปเท่ากับว่าเราโดนจับไป2ตัวเพราะเราตอนที่เราเล่นเป็น RC part ที่2เนี่ย เราได้ช่วยแจ็คไว้ได้เนาะ แต่พอ part ที่3เราได้เล่นเป็นมิโกะปุ๊บเนี่ยเราก็ Starscream เนี่ยก็จับมิโกะไปตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราจะได้เจอตัวอะไรเนาะ ดูแล้วราฟาเอลเนี่ยผมว่า น่าจะ ไม่โดนจับไปเนาะเพราะผมเล่นมาครึ่งทาง ผมเล่นในตรงนั้นอะไอตรงที่ผมคิดว่าผมจะไปช่วยลาฟไม่ทันเนี่ยผมเล่นแค่ถึงตรงนั้นแหละ แล้วผมก็ไม่เล่นอีกเลยผมก็เลยคิดว่าเอ้ยอันนี้เรายังเล่นไม่จบเนี่ยมาถ่ายคลิปดีกว่า จากที่ผมคิดแล้วเนี่ยผมว่าลาฟน่าจะไม่โดนจับเนาะเพราะเราถึงทางออกข้างหน้าแล้ว อุ้ยอะไรวะ เดินมาอย่างสบายใจจอมจะ ไม่มีใครซับไทยให้กูพูดเองก็ได้ อุ้ย
Don't worry, I'll keep the doors closed.
เฮ้ยมาเซลปิดประตูอ่ะ เออน็อกเอาท์น็อกเอาท์นึกว่าไซส์ไว้นะเนี่ย
Don't run off just yet. Lord Megatron would be displeased if I let you go so easily.
โอ้น็อกเอาท์อ่ะเราได้เจอน็อกเอาท์อ่ะ เจอน็อกเอาท์อ่ะ เฮ้ยไม่เล่นตอนนั้น เอาโอ้โห นี่ต้องอันนี้ อืมอืม อืม เออเอา อะไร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 เฮ้ย อ้าว เราคิดว่า อืม หนึ่งสอง ไม่โดนว่ะกดเอไม่ทัน ไม่ทันอีกโอ๊ะ โอ๊ะ ไม่ให้ได้ไม่ให้ แดกเว้ย ไม่ทันเว้ย หลบง่ายเหรอมึงอะหลบง่ายอ่ะ อืม อืม อืมไม่ให้กู ยิงไข่ เลยใช่ไหม ต้องพารับเหนียวไปให้ได้ อืม อืม อุ้ยดีตัวแดงตัวแดงมันใช้ อุ้ยโอ้โหตัวแดงมันใช้นี่ ชนกลับ ไม่โดนเว้ย เปิดเกาะทำไมนักหนาเนี่ย อืม หนึ่งสอง กดไม่ทัน ชนไปดิ โอ้ยเดี๋ยว อุ๊ยโอ้ไม่ทันกดเมื่อกี้กดโล่ไม่ทัน คนซ้ำสอง ซ้ำสอง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรอะไร อะไรถีบไปดิ ตัวแดงแล้ววะ ตัวมันแดงแล้ววะ ตัวสีแดงแล้วตัวสีแดงแล้วใช่ไหมตัวสีแดงแล้วใช่ไหม เดี๋ยวอันนี้ ไว้สำหรับมึงโดยเฉพาะเลยเป็นไงล่ะเรียบร้อยยังไม่ตายเหรอเออเรียบร้อย ตายซะ
Bumblebee, the Decepticons grabbed Miko. Is Raph there with you?
บักเฮดเหรอ เฮ้ยบักเฮดโทรมาหาเหรอเฮ้ยติดต่อไม่ผิดนึกว่าโทร เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกันนะ ขออยู่ อ้าวหาย อ้าว What the โอ้โห ใช้เวลาไป16 นาที ได้เกรดบี ดูเหมือนว่าลาฟเนี่ยจะหายนี่เราได้เหรียญ Power B มา แล้วก็ยิงแหละ ยิงในจอน หมดโล่ป้องกัน ไอ้นี่ดูเหมือนว่า มิโกะกับลาฟโดนจับไปแต่แจ็คยังอยู่นะ เออ ถ้าบัคเฮดไม่มากวนตอนนั้นน็อกเอาท์คงตายไปแล้วล่ะ ไม่หมายถึงไม่ติดต่อมา ว่าแต่ทำไมลาฟมันหายไปจากลิฟต์วะตอนนั้นปิดประตูไม่มีใครเข้าไปได้ แล้วมันไปยังไงวะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม Say goodbye.